สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาท่องแผ่นคำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบแผ่นคำศัพท์มารอครูอ้อมไว้เลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบแผ่นคำศัพท์มารอครูอ้อมไว้ยังคะ ถ้าหยิบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะชี้ที่ Animal ค่ะ Animal สัตว์ เราจะมาอ่านสัตว์ไปพร้อมๆกันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ Animal สัตว์นะเรามาอ่านคำแรกนะคะ M O N K E Y monkey ลิง ลออิงอลิง ต่อมานะคะตัว F แล้วนะคะ F R O G frog กบ กโอบกบ ต่อมานะคะ T I G E R tiger เสือ สอเอือ เสือ ต่อมานะคะ A N T ant มด มโอดอมด ให้เด็กๆนะคะ พลิกนะคะมาอีกหน้าหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะคะ D U C K duck เป็ด ปอเอดอเป็ด ต่อมานะคะ B A T bat ค้างคาว คออางอคางไม้โทค้าง คออาวอคาว ค้างคาว ต่อมานะคะ L I O N lion สิงโต สออิงอสิง ตอโอโต สิงโต คำต่อมานะคะ P I G pig หมู หอมออูหมู คำต่อมานะคะ H E N hen แม่ไก่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ แม่ไก่ คำต่อมานะคะ D O G dog สุนัข สออุสุนออะขอนัก สุนัข ต่อมานะคะ F I S H fish ปลา ปรอาปลา คำต่อมานะคะ B I R D bird นก นอโอกอนก คำต่อมานะคะ R A B B I T rabbit กระต่าย กรออะกระ ตออายอตายไม้เอกต่ายกระต่าย คำต่อมานะคะ S N A K E snake งู งออู งู คำต่อมานะคะ O X ox วัว วออัว วัว คำต่อมานะคะ C A T cat แมว มอแอ วอ แมว คำสุดท้ายแล้วนะคะ H O R S E horse ม้า มออา มา ไม้โท ม้า เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ